ดำโคตรไวเลยนะครับผมนี่ครับโอ้โห กล่องเดียวยี่สิบสาม bone ครับ โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาสอนสูตรลับสำหรับการปั๊มกล่องดำนะครับทำยังไงนะครับถึงจะได้อ่ากล่องดำเยอะๆนะครับแล้วก็ drop โทเค็นกระดูกได้มากๆนั่นเองนะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังฟาร์ม โทเค็นกระดูกอยู่นั่นเองนะครับหรือว่าโทเค็น bone เนาะตรงนี้นะครับสำหรับโทเค็นที่เอามาแลกของฟรีไม่ว่าจะเป็นผลปีศาจ exp คูณ สอง หรือว่าไอเทมต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายสำหรับของฟรีเนาะรวมถึงเงินเบลีเงินม่วงทั้งหมดเลยนะครับเราลุ้นได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับแล้วก็จะไม่ว่าจะเป็นพวกผลแลผลแบบผลแดงอะไรพวกนี้นะครับเราลุ้นได้หมดครับนะครับย้ำว่าเราลุ้นได้หมดนะนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอเก็บกล่องแล้วกันนะครับก็คือสูตรได้ง่ายเลยนะครับ ถ้าเข้ามาอันดับแรกเนี่ยถ้าเราถ้าเราวิ่งมานะครับวิ่งมาตรงนี้อันนี้พี่รีวิวในส่วนโลกที่สามเนาะก็คือถ้าวิ่งมาสู่ศาลตรงนี้นะครับผมก็คือรอสักพักหนึ่งไม่ถึงหนึ่งนาทีอ่ะนะครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟรวมหรือว่าเซิร์ฟ V นะครับเราก็จ้องที่กล่องแบบนี้แป๊บเดียวนะครับมันก็จะเป็นกล่องดำแบบนี้ละนะครับทีนี้พอเราเก็บกล่องนี้เสร็จนะครับอ่าเดี๋ยวพี่ขอเก็บกล่องก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่จะบอกวิธีนะครับว่าทำยังไงต่อเนาะนะครับมาพี่ขอใช้ skill V แล้วกันนะครับ skill V สำหรับผล ghost เนาะโอ้โหบอกเลยว่าโคตรโกงนะครับนี่ครับมันจะมีลูกกระจอกพี่นะ <laughs> ลูกกระจอกพี่ฆ่าศัตรูแทนนะครับโอ้โหบอกเลยว่าโคตรสบาย <laughs> บอกเลยว่าโคตรสบาย skill นี้โอ้โหแล้วอย่างแรงนี่ครับเรียบร้อยก็คือ drop ทางด้านของโทเค็น bone นะครับนี่ครับเดี๋ยวนะโอ้โห drop หก drop เจ็ดเลยนะโคตรตึงบอกเลยว่า drop โคตรเยอะนะครับเอ้ายังเหลือตัวหนึ่ง <laughs> ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะเก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมดครับ ตายยากซะเหลือเกินเก็บให้หมดเรียบร้อยนะครับทีนี้ถ้าเราเก็บกล่องดำไปแล้วเนี่ยนะครับพอเราได้โทเค็นเรียบร้อยแล้วนะครับกำจัด monster เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับให้เรานะครับกด รีเกมออกไปนะครับไปไปหน้า map เหมือนเดิมแล้วก็กดเข้ามาใหม่นะครับจากนั้นก็เหมือนเดิมวิ่งมาแบบนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาจ้องนะครับกล่องแบบนี้แล้วก็จ้องนู้นจ้องนี้ประมาณนี้นะครับจ้องกล่องนั้นกล่องนี้ประมาณนี้นะครับทีเนี้ยสักพักหนึ่งไม่ถึงหนึ่งนาทีเดี๋ยวมันจะดำเองนะครับมันจะเป็นกล่องดำให้เองนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับก็คือก็คือมันจะได้ไวกว่าที่เรามายืนรอแบบว่ายืนรอแบบเรื่อยๆอ่ะมันมันจะนานนะครับแต่ว่าถ้าเราทำแบบพี่เนี่ยมันจะได้ไวกว่านั่นเองนะครับประมาณนี้มาทีนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปสุ่มกันดีกว่านะครับไปสุ่มทางด้านของสุ่มของนะครับกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับนี่สุ่มไปเลยดูซิว่าพี่จะได้ของดีหรือเปล่านะคลิปนี้นะครับก็อยากได้ผลปีศาจอยู่นะตอนนี้พี่มีอยู่ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบสอง bone นะมาดูซิว่าพี่จะได้ผลปีศาจดั่งใจขอหรือเปล่านะครับผมโอ้โห exp คูณสองมาแล้วครับผม อี พี คูณสองมาอีกแล้วมาเดี๋ยวพี่จะสุ่มไปเรื่อยๆเลยนะนะครับจนกว่าจะหมดนะครับจน เงินเบลีตอนนี้พี่มีหนึ่งร้อยสามสิบหกล้านแล้วจะเอามาทำไมวะเนี่ยนะครับมากดซื้อไปเลยปึ๊บเฮ้ยมาแล้วนี่ไง ผลปีศาจพี่มาแล้วครับผลปีศาจพี่มาแล้วฟุบนี่ไงมาเรียบร้อยบอกแล้วมันมีโอกาสได้ผลตลอดนะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะได้ผลเกลือหรือผลไม่เกลือแค่นั้นเองนะครับโอ้โหได้ผลยางยืดมา เด้งดึงๆเลยนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยววางไว้ตรงนี้แล้วพี่จะวางไว้ทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวขอเก็บเลยแล้วกันเพราะว่าตอนนี้พี่อยู่ในเซิร์ฟวีเนาะนะครับขอเก็บใส่กระเป๋าได้หรือเปล่าโอเคได้อยู่มาไปต่อครับดูซิว่าจะได้อีกผลหรือเปล่านะ เฮ้ยวันนี้มากับดวงว่ะวันนี้มากับดวง ไปกดซื้อไปเลยโอ้โห เอาอีกแล้ว ได้เงินเบลีมาอีกแล้วครับไปต่อครับสุ่มของกดซื้อเงินเบลีรัวๆเลยครับ เงินเบลีรัวๆครับปึ๊บมากดซื้อ อือเงินม่วง เงินม่วงก็มานะเงินม่วงก็มากดสุ่มอีกปึ๊บ นี่ไงมาอีกแล้วผลออกสองผลติดครับสองผลติดครับนี่ครับโอ้โห ผลบอมผลบอม ผลระเบิดผลระเบิดเอาว่ะได้ว่ะสองผลละวันนี้สองผลแล้วเว้ย ดวงดีจัดจัดโอ้โห วางแล้วกันวางไว้ตรงนี้แล้วกัน สองผลจัดจัดสองผลจัดจัดมากดสุ่มไปได้เลยมาดูซิว่าจะพี่จะได้หรือเปล่านะปั๊บ โอ้โหเงินเบลีอีกแล้ว เฮ้ยแต่ว่าวันนี้คุ้มนะวันนี้วันนี้มากับดวงจริงเพราะว่าสุ่มได้ไปสองผลละโอ้โหเงินม่วงมาอีกแล้วเงินม่วงมาอีกแล้ว มากดซื้อกดสุ่มกดซื้อ อือหือ เอ็กซ์ พี คูณสอง ล่าสุดล่อไปสิบแปดนาทีละแต่ว่าเวลตันแล้วนะไม่รู้จะเอามาทำไมนะกดซื้อไปปึ๊บอือหือ อยากได้ผลแดงอยากได้ผลแดงจะได้หรือเปล่านะมาลุ้นกันโอ้โห เอ็กซ์ พี คูณสองอีกแล้ว โทเค็นพี่เหลือเท่าไหร่วะเนี่ย สี่พันสามร้อยแปดสิบสอง นะปั๊บไป อือหือ เอาอีกแล้วเงินม่วงมาอีกแล้วครับเงินม่วงมาอีกแล้ว นะครับมากดซื้อไปเลยปุ๊บโอ้เอาอีกแล้วจะได้ผลปีศาจอีกสักผลไหมเนี่ยแต่ว่าวันนี้พี่ก็คุ้มมาได้สองผลละ เงินเบลีออกบ่อยมากนะครับบอกเลยว่าใครที่ต้องการเงินเขียวเงินเบลีเนี่ย โอ้โหมาสุ่มเลย พี่บอกเลยมาสุ่มได้ได้ทั้งวันน่ะนะครับได้ทั้งวันแน่นอนกดซื้อโอ้โหออกติดติดครับ กี่ตาติดแล้ววะเนี่ยเงินเบลีรัวๆเลยกดซื้อ โอ้โหนึกว่า นึกว่าผลปีศาจที่ไหนได้ อี พี คูณสองเฉยอ้าวหมดเรียบร้อยก็ถือว่าคุ้มนะนะครับสำหรับคลิปนี้ถือว่าถือว่าพี่คุ้มเลยแหละเพราะว่าพี่ได้ผลปีศาจมาสองผลเนาะแล้วอ่าก็จะมีทางด้านของผลบอมแล้วก็ผลอะไรวะอีกผลหนึ่ง เดี๋ยวพี่ดูก่อนอีกผลหนึ่งเป็นผลอะไรเอ่ยอีกผลหนึ่งเป็นผลยางยืดนะครับโอเคก็ถือว่าได้อยู่นะครับก็สูตรตามที่พี่บอกไปเลยนะครับง่ายๆนะครับก็ให้เราเนี่ยรีตัวหรือว่าออกไปหน้าแมปนะครับแล้วก็เข้ามาใหม่นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับส่วนใครที่สนใจนะครับ ไอ ดี ไก่ตันไม่ว่าจะเป็น ไก่ตันเจ็ดหมัดใหม่ล่าสุดหรือว่าจะเป็นไก่ตันผลช้างถาวรหรือว่าจะเป็นผลช้างในกล่องตอนนี้เว็บเลสช็อปเขาลงสต็อกเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครสนใจมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็พาเข้ามาในส่วนเว็บเลสช็อปเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้สต็อกเหลือน้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ตันเจ็ดหมัดนะครับนี่ครับเหลือสอง ไอ ดี เท่านั้นหรือว่าจะเป็นไก่ตันหกหมัดตึงๆนะครับผลช้างในกล่องนะครับได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าจะเป็นผลเสียงนะครับผลเสือนะครับผลช้างถาวรการันตีดาบคู่โอเด้งเลเวลตันสองห้าห้าศูนย์นะครับดาบคู่โอเด้งผลเสือในกล่องนะครับโมจิตื่นครบทุก skill หรือว่าจะเป็นเผ่า วี สี่ tier สิบ tier หนึ่งมีหมดนะครับใครสนใจลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีนะครับการปั๊มกล่องดำนะครับการปั๊มกล่องดำไม่ง่ายนะครับผมก็คือแนะนำให้รีตัวหรือว่าออกไปหน้า map แค่นั้นเองนะครับแล้วก็วิ่งมาเหมือนพี่เนี่ยใครที่แบบปั๊มโลกสามเนาะใครปั๊มโลกสามในส่วนเกาะซอมบี้เนี่ยนะครับทำตามพี่ได้เลยนะครับออกไปหน้า map ปุ๊บวิ่งเข้ามาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ มองซ้ายมองขวานะครับมองเข้าไปด้านในนะครับว่ามีกล่องไหนดำแล้วหรือเปล่าประมาณนี้นะครับนี่ครับดำอีกแล้วอันนี้ขนาดยังไม่ยังไม่ได้รีออกไป หน้า map นะเนี่ยเห็นไหมดำโคตรไวเลยนะครับผมนี่ครับโอ้โห กล่องเดียวยี่สิบสาม bone ครับโคตรตึง โอ้โหแทบไม่ต้องตีอ่าอะไรอ่ะแทบไม่ต้องตี monster นะ เองดูดิแทบไม่ต้องตี monster อ่ะ ยี่สิบสามอันจุกๆครับยี่สิบสามอันจุกๆโอ้คุ้มจัดนะครับบอกเลยว่ากล่องดำนี่ drop เยอะมากนะใครที่กำลังตามหาวิธีแบบปั๊มกล่องดำเนี่ยดูคลิปนี้โหเองแบบได้โทเค็นเหลือๆอะไรพี่บอกเลยนะครับเองดูคลิปนี้จบเนี่ยรู้วิธีแล้วเนี่ยนะครับยังไงก็โอ้โหปั๊มโทเค็นแป๊บเดียวนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอลาตัวไปก่อนนะครับกราบคำว่าสวัสดีครับ